สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ ไปเกาะพีพีจ้า
อันนี้เขาก็จะอธิบาย ว่าเราไปเกาะไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนก็คือเดินขึ้นไปขึ้นเรือนะคะ แล้วทุกคน อันนี้ก็คือเกาะไข่ อันนี้ก็คือเกาะไข่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทรายขาวมาก แดดก็ร้อนนิดนึง น้ำทะเลคือใสมาก ดูสิ ใสจนเห็นเท้าอ่ะ คนก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติ ต่างชาติเยอะ ก็คือไปถ่ายรูปกันมาแล้ว ถ่ายช้ำเลย นี่เดี๋ยวให้ดู เกาะแมว ก็แมวจริงๆ ดูสิ น้องแมว ตรงนู้นอีก นอนตรงนี้อีกตัวนึง แมว แมวเกาะ เกาะแมว เกาะไข่แมว เกาะไข่แมวใช่ไหม เอาสู เคยเห็นไหมนี่ ไก่ทะเลน่ะ กินอะไรอ่ะ หาอะไรกินอ่ะ แมว อันนี้แมวทะเลนะจ๊ะ แมว เกาะลิง เห็นไหมนี่เกาะลิง ลิงก็คือแบบว่า เยอะอยู่นะ เขาบอกว่าห้ามใกล้มันมันจะกัด ทำอะไรอ่ะ
น่าจะกินน้
อ๋อ เอา อันนี้ก็คือเกาะลิงนะจ๊ะ
กำลังจะไปหาดมาหยานะคะ
อันนี้คือทางไปหาดมาหยานะจ๊ะ ดูคนสิ My God คนก็คือเยอะ มาก คนเยอะมาก เมื่อก่อนที่มา ไม่ได้เข้าทางนี้ อันนี้มาก็แปลกดีว่าทำไมเข้าทางนี้ ปกติเข้าแต่ข้างหน้าไง คนก็คือเยอะจริงๆ ทุกคน
ที่หาดเขาก็จะห้ามลงเล่นน้ำนะคะ แต่ก็คือถ่ายรูปได้ ตามชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ส่วนใครที่สนใจ ก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในท้ายคลิปนะคะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆก็ติดต่อมานะ วันนี้ก็บ๊ายบาย